ดีจ้ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของท่านผีกะจูนะ part นี้ก็เป็น part ที่ที่เท่าไหร่ไม่ทราบ แต่ที่ทราบก็คือว่าผมลง mod นะครับ แล้วก็ <laughs> แล้วไอ้ mod มันก็ตีกันเองจนจน จนต้องเริ่มเล่นใหม่นะฮะ <laughs> ก็นานพอตัวเลยกว่ากว่าจะมากลับมาถึงตรงนี้ได้ ไอไอใช้หน้าไม้เลเวลสามสิบสี่สิบนี่ก็หายเกลี้ยงเลย <laughs> ตอนนี้เลเวลเจ็ดนะ ก็ไม่เป็นไร ก็มาต่อกับ quest นะครับ นะครับ หลังจากที่เราเอา เอา horn เอ่อ เอาแตรแตรของเจอร์เกนวีคอลเลอร์ไปให้ปู่เขาแล้วปู่เขาก็ปู่หรือตา โอเคอะไรก็ได้ แล้วปู่เขาก็สอนสอนท่าด้าให้เรานะก็ตอนนี้เราก็ใช้ฟุสโลด้าได้แล้ว แต่ก็ไม่ใช้ผมผมผมชอบใช้ blink มากกว่า ถ้าพุ่งตัวนะ โอเค ก็มาต่อกับ quest นะครับ ดูเหมือนว่านะ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันจะเลวร้ายกว่าที่เดลฟินเดลฟินคิดนะครับผม มังกรมันไม่ได้แค่กลับมามีชีวิตนะฮะ แต่มันถูกชุบชีวิตโดยมังกรตัวอื่น เติม S ด้วยหลายตัวด้วย เดลฟินนะฮะ สงสัยว่าก็คือพวกพวกเตามออยู่เบื้องหลังนะครับ ที่จะที่พามังกรกับหายนะมาสู่มาสู่มาสู่ทวีปนี้ ที่จริงมันเป็นจังหวัดนะ เออ มันมันไม่ได้ใหญ่เท่าทวีป มันใหญ่แค่เท่ากับจังหวัดหรืออำเภอ เธอนะกำลังจะ เธอกำลังไปคุยกับผู้ติดต่อของเธอเกี่ยวกับ เออว่าเรานี่จะไปจะแอบเข้าไปยังเอ่อสถานทูตของตอมอยังไง โอเค แล้วตอนนี้เราไปให้เราไปหาเดลฟินที่ Riverwood นะฮะ ท่านผีกระจูกำลังจะไปหาเดลฟินแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวให้ผมผมผมจะให้ดูให้ดูหน้าตาหน้าตาตัวละครใหม่ผมก็แล้วกัน เอ่อ ถอดฮูดก่อน อ่า นี่นะฮะ หล่อไหมล่ะ นี่ เผาเผาเบลตันนะ เผาเผาเบลตัน เผาตัวเล็ก แล้วก็ผมก็ใส่ ใส่สูทตัวเล็กอีก <laughs> โอเคปะใส่กันแล้ว ใส่หมวก ใส่ฮูดด้วย เป็นพวกบ้าฮูดนะฮะ
ข้าเองก็เคยเป็นนักผจญภัยเช่นท่านมาก่อน จนกระทั่งโดนธนูปักเข่า
ประเดิม ประเดิมเล่นใหม่มาก็เจอเลย อ่ะ เราไปหา แม่สาวเถิด ก็จะไม่ ลง
I don't think you were followed. Come on, I have a plan.
หืม อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ กลับมาพร้อมกันพอดี อ่ะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจะ N เอ็น ที อาร์ ภรรยาพี่นะฮะ เขาเป็นสามีภรรยากันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เราจะ เอ็น ที อาร์ ละ <laughs> ไม่ใช่ จะเห็นว่าของมัน มัน
I figured out how we're going to get you into the Thalmor embassy.
มันค่อยๆโผล่นะครับผม เพราะผมปรับแบบโลสุดๆ ระยะการมองเห็นแบบโคตร โคตรจะไปชิดอะ <laughs> มันก็เลยแบบ เออ ถ้าเราไม่ไปจ่อมันก็จะไม่โผล่ แล้วไอ้ part หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนิดๆอะ เออ part ย่อยของ part หนึ่ง ไอ้ ไอ้เสานั่นก็ไม่ออกด้วย <laughs> ไม่โผล่ด้วย ไอ้ถามเลย เจ้าไม่มาด้วยเหรอ เออ ก็ ก็ไม่ได้นานอะไรนะ ก็เออ ทำไมเราไม่ เอ่อ ใช้กำลังนะฮะ บุกเข้าไปหา เออ หาทางเข้าไปเลย อันนี้กันแล้วคือ อ๋อ ไม่นานเท่าไหร่หรอกครับ
I've been doing this a long time, remember? While the Thalmor have been looking for me, I've been watching them.
โอ้ แล้วแผนของ แผนของ เอ่อ พี่สาว ล่ะ เราจะเข้าไปยังสถานทูตของพวกตอมอยังไง
The Thalmor ambassador, Elenwen, regularly throws parties where the rich and connected cozy up to the Thalmor. I can get you into one of those parties. Once you're inside the embassy, you can get away and find Elenwen's secret files. I have a contact inside the embassy. He's not up for this kind of high-risk mission, but he can help you. His name is Malborn. Wood Elf. Plenty of reason to hate the Thalmor. You can trust him. I'll get word for him to meet you in Solitude at the Winking Skeever. You know it? While you're doing that, I'll work on getting you an invitation to Elenwen's little party. Meet me at the Solitude Stables after you've arranged things with Malborn. Any questions?
เอ่อ คนที่เป็นผู้ติดต่อของเธอเป็นใครเหรอ แล้ว แล้วเธอมั่นใจเหรอว่าเรา ว่า ว่าข้าจะ ว่าข้าพเจ้าจะเชื่อเขาได้ แล้ว เฮ้ย ฉันจะไปเข้าปาร์ตี้ยังไงเนี่ย เพราะว่าเขาจะจัดงาน เอ่อ งาน meeting งานประชุมกันนะฮะ งานเลี้ยงอ่ะ เออ งานสังสรรค์ แล้ว มีมีข้าพเจ้าเข้าไปเออแบบข้าพเจ้าเข้าไปข้างในแล้วได้ทำไงต่อ แล้วโอเคข้าพเจ้าเจอเธอที่นั่นนะ หลังจากที่ข้าพเจ้าไปเจอกับเมากับเมาบอล โอเคเข้าไปข้างในแล้วยังไงต่อ
That's when the fun starts. You'll have to slip away from the party without raising the alarm. Then you'll need to find Elenwen's office and search her files. Malborn should be able to point you in the right direction.
โอเคเราจะเข้าไปปาร์ตี้ยังไง
Let me handle that. You'll have a real invitation, don't worry. As long as you can act the part of a Thalmor toady, you'll get past the guards.
เออเราเราเชื่อใจเขาได้ไงอ่ะ
Don't worry about Malborn. He's not a dangerous character like you. But he hates the Thalmor at least as much as I do. He's a wood elf. The Thalmor wiped out his family back in Valenwood during one of their purges that we never hear about. Luckily, they don't know who he really is, or he wouldn't be serving drinks at the ambassador's parties.
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะเขาไม่ได้อันตรายเหมือนเรา <laughs> โอเคแล้วเราเจอกันอ่างั้นเราไปเจอกันที่โซจูแล้วกันนะนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
Sounds good. Be careful.
มาจุ๊บจุ๊บโอเคเข้ามาข้างในกันอ่าป่ะอาจจะ
What? Something you're still confused about?
เอ้ยผมต้องแปลมันร้องเพลงไหม โอ้โห
What? Something you're still confused about?
อ้ายตูจะไปว่าขวางทำไมครับ
What? Something you're still confused about?
โอ้ไม่ได้งงอะไรเลยเข้าใจแจ่มแจ้งเลยแหละอ่ะนี่ก็เพลินเชียร์ไอ้สเวนเขาร้องเพลงเมื่อกี้นะเมื่อกี้เขาร้องเพลงส่วนเรื่องแปลเพลง
ท่านยังใหม่สำหรับที่นี่ ดังนั้นข้าจะไม่เข้มงวดมากนัก แต่อย่าเลียนแบบสิ่งที่ไม่ดีของข้าล่ะ
ถ้าถ้าผมมีอารมณ์แปลมันก็จะมีซับขึ้นถ้าไม่มีอารมณ์ก็จะไม่มีซับขึ้นเข้าใจตรงกันนะครับผมไปเจอกับเมาบอลที่โซลิจูดนะฮะเอ้ยมีมีอะไรเพิ่มหรือเปล่าโอเคเดอะฟินอ่าเออเธอเธอเออนี่ไงเธอมาช่วยเราให้แล้วให้ให้เอ่อเข้าไปยังเข้าไปยังเอ่อที่ไหนสักที่หนึ่งในสถานทูตละ <laughs> แล้วหาแล้วหาเอกสารหรือหาอะไรก็ได้นะที่มันเกี่ยวกับมังกรเอ่อข้าพระเจ้าควรจะไป เอ่อ ไป ไปหาผู้ติดต่อของเธอ ที่ชื่อเมาบอนะ เขาอยู่ในวิกกินส์คีเวอร์ ทำไมต้องเป็นหนูด้วย ก็เป็นในโรงแรมในในเมืองโซลิจูด โอเค เราไปกันเถิด โซลิจูด ผมเชื่อว่าผมไม่ได้วาร์ปไป นั่นว่านั่นไงว่าละ เวลารถมา ใช้บริการรถมา <laughs> เซฟหาย มาแล้ว เฮ้ย พี่ชาย เป็นโซลิจูดครับผม
แหวนป่าเว่
อ่าฮะ
จะไปไหนล่ะ
โซลิจูด ยี่สิบ โก เฮกซาโก
ขึ้นข้างหลังเลย เราจะซิ่งแล้ว
ขับซิ่งซิ่งเลยลง
First time to Solitude? Beautiful old city, capital of Skyrim, but I'm sure you already knew.
อืม ไป ไปที่ไหนต่อ ผม ผม ผมขอ ผมขอ อ่า เปิดวาร์ป เปิดวาร์ป ที่ เอ่อ รถม้าก่อนแล้วกัน แล้วก็ แล้วก็ วิ่งกลับขึ้นไป อัน อันนี้มันทางลง อ๋อ ทางขึ้นอยู่นี่ โอเค เลเวลน้อยฮะ ไม่มีลีเดียอยู่ไม่ได้ <laughs> ไปคนเดียวไม่รอดแล้วตอนนี้ โธ่ คาจิ เขาไม่ให้เข้าเมืองนะฮะ ต้องอยู่ตั้งแคมป์หน้าเมือง
หากท่านมาที่โซลิจูดเพื่อเข้าร่วมกับกองทัพ คุยกับริกกี้สิ แต่ถ้าไม่ ทำตัวเงียบๆเนียนๆไว้ขณะอยู่งั้นท่านจะมีจุดจบเหมือนโรกเกีย
ไม่ที่นี่ เฮ้ย อยู่ในพูดอะ ข้างหน้าวะ เฮ้ย ร้อนแล้วดิ สวัสดีครับ อู้ มีการประหารพอดี
They can't hurt Uncle Roggvir. Tell them he didn't do it.
Positions.
สวารีเจ้าต้องกลับบ้าน กลับบ้านและอยู่ที่นั่นจนกว่าแม่ของเจ้าจะกลับมา จัดการมันเลย
You betrayed us!
You should tell her that her uncle is scum that betrayed his High King.
Traitor!
Best she know now, Advar.
เจ้าช่างจะดีนักวิเวียน
โรเกีย เจ้าได้ช่วยเหลืออัลฟิก สตอร์มคล็อกให้หนีออกไปจากเมืองหลังจากที่มันฆาตกรรมพระราชาโทริก โดยการเปิดประตูให้กับอัลฟิก เจ้าทรยศต่อประชาชนโซลิจูด
นั่นมันไม่ใช่การฆาตกรรม อัลฟิกท้าดวลกับโทริก เขาเอาชนะพระราชาในการต่อสู้ที่ยุติธรรม ดังหนทางของเรา ดังอดีตกาลแห่งสกายริม และชาวนอร์ททั้งหมด ในวันนี้ ข้าไปที่ซอลการ์ด
Some gate guard you were!
เหมือนจะจบเรื่องนะ เมื่อกี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าเศร้านะผมก็คือ เขา
They expected more.
Good riddance to bad rubbish, I
He died well.
หยุดเลยหยุดอ่ะให้ได้พูดหน่อยนะ ก็เมื่อกี้นะฮะเขา เขาก็ถูกโทษประหารนะครับผม โทษของเขาก็คือพาพาอัลฟรีสโตมคอกหนี หนีเอ่อหนีออกไปจากเมืองหลังจากที่ที่ ที่ฆาตกรรมฆาตกรรมเอ่อกษัตริย์กษัตริย์ของของของสกายริมนะครับผม ซึ่งตามประวัติจริงๆเออตามเนื้อตามเนื้อเรื่อง เบื้องหลังจริงๆนะครับก็คือ เอ่อกษัตริย์กับ กับเอ่ออันฟิกนะฮะเขาสู้กันแบบสมศักดิ์ศรี ก็คือท้าดวลกันตามธรรมเนียมโบราณของสกายริมเลย ก็คือพวกเขาไม่ได้มีความแค้นอะไรกันนะฮะแต่ว่าข่าวที่ออกไปนี่ก็คือว่ากลายเป็น กลายเป็นอันฟิกก็คือลอบสังหารลอบสังหารกษัตริย์แทน นะฮะแล้วเขาที่เป็นคนพาอันฟิกออกไปจากเมืองก็เลยโดนโทษ โทษพาพากบฏหลบหนีนะฮะแล้วก็โดนโทษประหาร ซึ่งสคริปต์เขียนให้เขาต้องตายนะต่อให้ต่อให้เราบุกเข้าไปฆ่าฆ่าให้เหี้ยนหมดเขาก็จะเดินไปสองสามก้าวแล้วก็ล้มเอื้อตายอยู่ดี เราช่วยอะไรเขาไม่ได้นะ โอเคกลับมาเข้า quest หลักกันดีกว่า สวัสดีครับพี่สาวสวัสดีครับพี่ชายเอ่อผมรู้นะผมหล่อไม่ต้องชม
Feel free.
หืม
Oh.
อ้าว เป็นอะไร ผักตรงนี้เก็บไม่ได้นะฮะ <laughs> สวัสดีครับ อ่านี่นะฮะ มาวอน
ใครว่าโคตรหล่อเลย
เอ่อ เพื่อนเพื่อนอะไรสักอย่างส่งข้ามานะฮะ
เอาจริงดิ ท่านคือคนที่นางเลือกอะ ข้าหวังว่านางจะรู้นะว่านางกำลังทำอะไร นี่คือข้อตกลงนะ ข้าสามารถลักลอบนำเครื่องสวมใส่เข้าไปในสถานทูตให้ท่านได้ อย่าคิดที่จะเอาของอย่างอื่นไปกับท่านด้วย พวกตมมีการตรวจตาที่เข้มงวดมาก เอาของที่ท่านจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีมันให้ข้า และข้าจะทำให้มั่นใจว่ามันจะไปอยู่ในสถานทูต ของพวกนั้นจะรอท่าน
We drink to our youth.
โอ้โหเพลงมา เอาไว้ก่อน เขาเขาบอกว่า เขาเขาบอกนะว่า ให้เอาของที่เราจำเป็นต้องใช้ให้เขาไปนะ เขาจะแอบเอาเข้าไปให้เรา นะ แล้วโอเค พร้อมเลย จัดการ เราก็เอาของที่ที่เราต้องได้ใช้นะฮะ ก็ <laughs> ธนูเอนเชียนนอต ไม่ได้ใช้มาเป็นชาติ <laughs> โอเค ธนู แล้วก็ลูกศร นี่ดาบของดาบของเดอะเบรดนะฮะ จิกมาจากห้องของเดลฟิน นี่คาตานะชัดๆ เอาไปด้วย นะ ส่วนชุดก็ ก็ ก็เอาไปหมดเลย อืม อ่ะ เอาไปหมดเลย ตอนนี้ตัวผมใส่กางเกงในอย่างเดียวนะเนี่ยตัวของผม แล้วก็ยา เอาไปแค่ยานี้ก็พอ เอ้ย นี่ด้วย ยาเพิ่ม damage ธนูนะ ยาพิษก็เอา <laughs> รู้สึกไม่มั่นใจว่าจะสู้กับทหารที่นั่นได้ ส่วน ส่วนไอ้พวกนี้ไม่ต้องเอาไป เนาะ ทำไมไม่เอากระดูกเก็บไว้ด้วยเนี่ย เอามาด้วยทำไมเนี่ย โอ้ งงตัวเองยัง โอเค ล็อกพิกก็เอาไปด้วยนะ โอเค หมดแล้ว โชคดีมีมีชุดอะไรไม่รู้มาด้วย อ่ะ ใส่ใส่ไปก่อน
งานของท่านคือเข้าไปในงานเลี้ยงโดยไม่ถูกจับได้ว่าเป็นสายลับ
ข้าจะดูแลของพวกนี้เอง
โอเคครับผม แล้วเจอกันนะ ฝากด้วยนะครับผม ของผมมันของ เอาเราไปทางโน้นนี่หว่า ไม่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 ข้ามไปละ <laughs> นี่แหละเหตุผลที่ผมต้องไปเปิด เปิดแมปตรงนี้ โอเค
No lollygagging.
ชอบแย่งพุ่งตลอด นี่ว่าแต่ลิเดียจะตามเราไปที่โน่นได้หรือเปล่านะ ไปคนเดียวไม่น่ารอดอ่ะ <laughs> ผมมั่นใจเลย มา แล้วครับผม
Have you given Malborn the gear you want to smuggle into the embassy?
อ่าฮ่า เรียบร้อยแล้วครับ มาบอลจัดการทุกอย่างแล้ว
Good. I have your invitation to the party. But the only way you're going to get past the guards is if they really believe you're an invited guest. Which means you need to look the part and not be armed to the teeth. Here, put this on. When you're ready, I'll keep the rest of your gear safe until you get back. You'll only have what Malborn smuggled in for you, plus whatever you can pick up inside.
ความหมายบอกเป็นในๆก็คือว่าเราไม่หล่อนะฮะ เราต้องใส่ชุดที่มันเป็นชุดขุนนางนะ เนี่ยขุนนางแล้ว ดู ดีแล้ว
I guess that will have to do. You should pass for a real guest, at least until you open your mouth. Ready to board the carriage to the embassy?
โอเค ข้าพร้อมแล้ว เอ่อ เอาของที่ข้าให้อะเอา เอ่อ เอาของที่เราฝากให้เธอนะ ของทุกอย่างเลย เราเอาของให้เธอหมดเลย เราใส่แค่ชุดปาร์ตี้นะฮะ เราก็จะได้ได้ได้ของอีกทีก็คือหลังจบ quest นั่นแหละ คือเออ เฮ้ย ดูแลรักษาของของฉันให้ดีๆนะ
Don't worry, it will all be waiting for you when you get back.
จ้า
Just make sure you get back out of there alive with the information we need. Good luck.
เมื่อกี้ไม่ได้แช่งใช่ไหม โอเค ไปกันเลย มันนั่งออโต้เลยเฮ้ย อ่า แล้วเราก็มาถึงสถานทูตเตาหมอกค้างมัน
อ่า เพื่อนผู้มาสายกับงานเลี้ยงเล็กๆของเอเลเวต ขอรายงานขอรับ รถม้าได้เดินทางมาถึงแล้วตามกำหนดการ ความล่าช้าของข้าเกิดจากการหลงทางขึ้นภูเขาระยำนี่ หาใช่ความต้องการมาสายไม่ ข้าชอบเดินทางให้ถึงก่อนเวลา ปกติหนึ่งวันก่อนงานสังสรรค์ เพื่อที่จะไม่พลาดความบันเทิงใดๆ
อ่ะนะครับผม แล้วเราก็มาถึงแล้ว สำหรับการบุกเข้าไปข้างในผมก็จะขอเอ่อตัดไปใน part ต่อไปแล้วกันนะฮะ part นี้น่าจะยาวพอละ <laughs> ไม่ได้ทำเลยเคยคุยอย่างเดียวนะ ก็ดี ไม่ได้บู๊อะไรชอบชอบชอบแบบนี้มากกว่า ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ part ที่อะไรไม่รู้แหละนะ กับตัวเล่นตัวใหม่ โอ้ย เกือบตกเก้าอี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ เอ้ย เดี๋ยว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 ไอ้อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน มาด้วยป่ะเนี่ย
ทุกวันนี้การสังสรรค์ไม่เคยเพียงพอ หรือท่านไม่เห็นด้วย
ไม่ได้มาด้วยอ่ะ <laughs> ต้องลุยเดี่ยวนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่า ยังไงก็สำหรับ part นี้ ขอบคุณที่ชมครับผม